ก็ปัจจุบันนี้เท่าที่ส่วนตัวไปเช็คมานะครับผมสหรัฐมีเพียงแค่คำสั่งในการตัดความช่วยเหลือทางด้านการข่าวกรองแก่ยูเครนเท่านั้นนะแต่เรื่องของการช่วยเหลือทางด้านอาวุธเรื่องของการเงินเนี่ยขอใช้คำว่ายังไม่แน่นอนก็แล้วกันแต่เบื้องต้นมีรายงานว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐมาโครูบิโอได้สั่งระงับเงินความช่วยเหลือให้แก่ชาวต่างชาติเป็นระยะเวลานานกว่า เก้าสิบ วันซึ่งตามข้อมูลนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อยูเครนด้วยนะแต่อย่างนั้นปัจจุบันนี้มันก็ยังไม่แน่นอนในเรื่องของการเงินนะแต่เรื่องของการด้านการทหารเนี่ยถือว่าหนักหน่วงพอสมควรเลยนะมันอาจจะเป็นทางที่นำไปสู่การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงทางด้านการสงครามในยูเครนขนาดใหญ่เลยก็ว่าได้หลังจากผู้นำของยูเครนและสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์เกิดปะทะคารมกันในวันแถลงข่าวที่ห้องทำงานรูปไข่ของทำเนียบขาวและแน่นอนนะครับผมสถานการณ์ในเวลาปัจจุบันนี้โอกาสมันก็เป็นของรัสเซียอย่างปฏิเสธไม่ได้หรือเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาวันที่แปดมีนาคมหลังจากผู้นำของสหรัฐ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระงับการแบ่งปันข้อมูลทางด้านหน่วยข่าวกรองให้แก่ยูเครนและอาจจะรวมถึงเรื่องของการส่งอาวุธด้วยโดยมีรายงานคงค้างจ่ายให้แก่ยูเครนเป็นอาวุธและกระสุนมูลค่ามากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐที่ยูเครนมีการสั่งซื้อจากสหรัฐโดยในระหว่างการประชุมที่ทำเนียบขาวในช่วงวันที่สามมีนาคมร่วมกับผู้ช่วยอาวุโสความมั่นคงแห่งชาติส่วนตัวของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ออกมาแถลงว่าตัวของประธานาธิบดีทรัมป์มีการระงับการขนส่งอาวุธดังกล่าวให้แก่ยูเครนด้วยเลยเป็นที่มาว่ารัสเซียนั้นจึงได้มีคำสั่งตรงจากกลาโหมให้กองทัพทุกแนวรบนั้นบุกยูเครนแบบ non-stop โดยเฉพาะในดินแดนครูสในช่วงของวันที่เจ็ดมีนาคมรัสเซียส่งกำลังคนแบบโถมกระหน่ำเข้าโจมตีหวังจะขับไล่ทหารยูเครนอย่างหนักและอีกหนำซ้ำยังมีการยิงขีปนาวุธและโดรนโจมตีโครงสร้างด้านพื้นฐานพลังงานของยูเครนในอีกหลายๆเมืองทางภาคตะวันออกซึ่งตามการรายงานข่าวท้องถิ่นของยูเครนระบุว่ากองกำลังของยูเครนที่พยายามจะปกป้องดินแดนครูสของรัสเซียกำลังเผชิญหน้าการโจมตีอย่างหนักหน่วงรัสเซียมีการเพิ่มกำลังทหารอย่างมากและเชื่อว่าหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นผู้บัญชาการทางด้านแนวรบของครูสจะต้องมีการตัดสินใจที่ยากลำบากว่าจะนำพาทหารของยูเครนนั้นสู้ต่อหรือถอยทัพมีการรายงานว่ากองทัพรัสเซียนะครับผมได้ฝ่าแนวกั้นของกองทัพยูเครนจากทางใต้ของเมืองซูจาพื้นที่ของยูเครนเข้ามาได้แล้วบางส่วนกองกำลังป้องกันภัยพยายามจะรักษาสถานการณ์แต่ก็ยังระบุว่ายากลำบากเหลือเกินโดยมีการพบว่าเจอรถบักกี้ของทหารรัสเซียมากถึงกว่าสิบคันเลยนะจอดอยู่ในแนวฝั่งตั้งรับของยูเครนมากถึงสามจุดและทหารเหล่านั้นของรัสเซียอาจจะเจาะทะลุแนวหลังของยูเครนได้อยู่ตลอดเวลาถึงขั้นที่ว่านักวิเคราะห์ทางสงครามระบุว่าการรบของรัสเซียอาจจะตัดการเชื่อมต่อของทหารยูเครนในประเทศยูเครนและยึดพื้นที่การยึดครองในดินแดนครูสได้เลยนะแทบจะตีวงล้อมจับทหารยูเครนในเมืองครูสได้ทั้งหมดอีกด้วยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่อันตรายอย่างมากๆนะครับผมเพราะมีการรายงานว่า กองกำลังทหารของยูเครนอยู่ในดินแดนคุสของรัสเซียเนี่ยมากกว่า หนึ่งแสน คนเลยทีเดียวนะ และอาวุธต่างๆนานาในการรับมือก็มีอยู่ประจำการในพื้นที่อย่างมหาศาลอีกด้วย เจ้าหน้าที่ระดับสูงของทหารยูเครนออกมาให้สัมภาษณ์ว่าการที่สหรัฐสั่งตัดหน่วยข่าวกรองออกนั้นส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่และการรบของยูเครนอย่างมากๆนะ เพราะยูเครนจะขาดประสิทธิภาพในการป้องกันกองกำลังรัสเซียในทันที ทั้งการยิงปืนใหญ่สนับสนุนการเคลื่อนที่ไปยังแนวรบต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเช็คกำหนดเวลา ความปลอดภัยแจ้งเตือนภัยคุกคามทั้งหมดเหล่านี้มีผลกระทบทั้งหมดเลย และอีกหนำซ้ำมันยังถือเป็นการขัดขวางต่อความสามารถในการโจมตีกองทัพรัสเซียและเป้าหมายที่สำคัญที่เคลื่อนที่ได้ในระยะไกลๆอีกด้วย ดังนั้นความสามารถทางด้านหน่วยข่าวกรองถือว่ามีประโยชน์สูงที่สุดในการทำการรบ และทั้งนี้นะครับผมคำสั่งของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงแค่เพียงดาวเทียมจากรัฐบาลเท่านั้น แม้กระทั่งดาวเทียมของเอกชนก็ถูกจำกัดด้วยอย่างเช่น Maxar Technology ก็ออกมาให้ข้อมูลตามคำสั่งฉบับใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ข้อมูลระบุว่าไม่ให้พวกเขานั้นส่งภาพถ่ายทางดาวเทียมให้แก่ยูเครนอีกต่อไป เพื่อให้กองทัพของพวกเขาค้นหาความหนาแน่นของกองกำลังพลและอุปกรณ์ของรัสเซีย รวมถึงประเมินความเสียหายจากการสู้รบโดยก่อนหน้านี้เทคโนโลยีของบริษัทถือว่ามีประโยชน์ต่อยูเครนอย่างมากๆ แต่คำสั่งดังกล่าวก็ไม่ใช่เป็นคำสั่งถาวรในการตัดสินใจระงับการช่วยเหลือแก่ยูเครน เป็นเพียงแค่การสั่งระงับชั่วคราวเท่านั้นนะ และคำสั่งฉบับดังกล่าวนี้จะไม่มีผลกระทบต่อลูกค้าของบริษัท Maxar Technology ใดๆทั้งนั้น แล้วนอกจากรัสเซียจะมีการเผด็จศึกยูเครนที่ดินแดนคุสแล้วนะครับผมพวกเขายังได้มีการเปิดฉากโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรนจำนวนมากในช่วงของไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ด้วยนะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมุ่งเป้าไปที่การทำลายโครงสร้างด้านพื้นฐานพลังงานของประเทศยูเครน ซึ่งนี่นับเป็นการโจมตีครั้งแรกของรัสเซียนับตั้งแต่สหรัฐหยุดส่งข้อมูลทางด้านหน่วยข่าวกรองให้แก่ยูเครน โดยการโจมตีดังกล่าวกองทัพอากาศยูเครนรายงานว่าพบขีปนาวุธนั้นถูกยิงออกมาทั้งจากภาคพื้นดินหรือในใต้ก้นทะเลลึกจากเรือดำน้ำและเครื่องบินรบ อย่างเช่นเครื่องบินทิ้งระเบิดตู เก้าสิบห้า จำนวนมากถึงกว่า สิบเอ็ด ลำ ซึ่งจำนวนมากพุ่งเข้าไปโจมตีเขตพื้นที่อุตสาหกรรมการทำเหมืองแก๊สของยูเครน ระบบเรดาร์ของกองทัพอากาศสามารถตรวจจับภัยคุกคามได้พร้อมกันทีเดียวมากกว่า สองร้อยหกสิบเอ็ด เป้าหมาย โดย หกสิบเจ็ด เป้าหมาย เป็นภัยคุกคามขีปนาวุธและอีกจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ภัยคุกคาม เป็นโดรนแบบกามิกาเซ่ การโจมตีมาทำให้พลเมืองชาวยูเครนเนี่ยเสียชีวิตมากที่สุดอีกครั้งหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ด้วยนะครับผมเป็นจำนวนมากกว่า สิบสี่ ราย และบาดเจ็บ สามสิบเจ็ด ราย ซึ่งจำนวนมากนั้นเสียชีวิตจากการถูกสะเก็ดขีปนาวุธของรัสเซีย และในจำนวนดังกล่าว ห้า ราย เป็นเด็กที่เสียชีวิตไปอีกด้วย และมันยังส่งผลให้อาคารอพาร์ตเมนต์มากถึง แปด จุดถูกทำลาย และมีรายงานว่ายานพาหนะ สามสิบ คันได้รับความเสียหาย แม้ว่าตามการรายงานข่าวของกองทัพอากาศยูเครนพวกเขาจะพยายามส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก Fighting Falcon และมิราจ สองพัน เข้าร่วมสกัดกั้นขับไล่การโจมตีทางอากาศของรัสเซียซึ่งปฏิบัติการดังกล่าวก็พบว่านี่เป็นปฏิบัติการของเครื่องบินมิราจ สองพัน ครั้งแรกด้วยนะครับผมและหากเช็คผลกระทบในส่วนของการใช้อาวุธความแม่นยำสูงในการโจมตีรัสเซีย อย่างเช่นขีปนาวุธ เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ หรือระบบยิงจรวดหลายลำกล้องรุ่นสูงที่สุดของรัสเซียอย่างไฮมาที่ได้รับบริจาคมาจากสหรัฐโดยตรงก็ระบุว่าการโจมตีด้วยความแม่นยำสูงที่สุดมันยังคงสามารถใช้งานได้อย่างทั่วๆไปนะแม้จะขาดข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐก็ตาม มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อความสามารถในการยิงอาวุธเหล่านี้ แต่อย่างนั้นเพื่อนแท้ของยูเครนก็ยังอยู่นะครับผมในสภาวะการถูกตัดข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ ในขณะเดียวกันชาติในยุโรปอย่างเช่นฝรั่งเศสก็ได้เข้าไปยื่นมือให้ความช่วยเหลือเซบาสเตียนเลอกอนูรัฐมนตรีกลาโหมของฝรั่งเศสกล่าวว่าต่อไปนี้หน้าที่ในการจัดสรรทรัพยากรทางด้านหน่วยข่าวกรองทางกองทัพฝรั่งเศสจะเป็นผู้จัดเตรียมให้กับกองทัพยูเครนเองและทั้งนี้ก่อนหน้านี้ผู้นำยูเครนยังได้มีการทำสัญญาระดมทุนจากสาธารณชนรวมถึงชาติพันธมิตรไปแล้วในการดิวซื้อดาวเทียมจากประเทศฟินแลนด์จากบริษัท ไอ ซี อี ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ เพื่อจะนำมาใช้สำหรับงานด้านหน่วยข่าวกรองในกลาโหมโดยเฉพาะโดยที่ดีลดังกล่าวนั้นยูเครนมีการสั่งซื้อไปนะครับผมเป็นมูลค่ามากกว่าหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐและมันจะสามารถสอดแนมพื้นที่ของรัสเซียแบบละเอียดได้มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย แห่งขณะเดียวกันก็เชื่อกันว่านอกจากฝรั่งเศสแล้วหน่วยข่าวกรองระดับแนวหน้าอื่นๆของชาติพันธมิตรอย่างเช่นอังกฤษและเยอรมันที่มีความสามารถเป็นเลิศในด้านของเทคโนโลยีการสอดแนมก็จะมีแนวโน้มที่จะเข้ามาสานต่อหน้าที่จากสหรัฐด้วยเช่นกันนะแต่จากการประเมินของนักวิเคราะห์ระบุว่ามันก็จะไม่ละเอียดและครอบคลุมอาณาเขตเท่ากับหน่วยข่าวกรองจากสหรัฐหรอกนะเพราะว่าทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยมีดาวเทียมมากกว่าชาติยุโรปหลายเท่าตัวซึ่งจากการประเมินในช่วงของปี สองพันยี่สิบสอง นะสหรัฐอเมริกานั้นมีดาวเทียมไว้ใช้งานมากถึงกว่า สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดวงในขณะที่อันดับที่สองอย่างจีนมีดาวเทียมใช้งานอยู่ทุกประเภทนะครับผมเพียงแค่ ห้าร้อย ดวง ต่างจากสหรัฐมาถึง หก เท่าตัว และชาติพันธมิตรของยูเครนในเวลาปัจจุบันนี้ที่เหลืออยู่และมีดาวเทียมไว้ใช้งานอยู่มากที่สุดก็จะเป็นประเทศอังกฤษนะกับดาวเทียมจำนวน สามร้อยห้าสิบ ดวงและทั้งนี้คณะกรรมการยุโรปยังยืนกรานว่าแม้จะขาดสหรัฐไปแต่พันธมิตรของยูเครนก็ยังจะเป็นสหภาพยุโรปเหมือนดังเดิมแม้จะช่วยเหลือได้ไม่ดีเท่ากับสหรัฐมากนักโดยเป็นที่รู้กันดีนะครับผมว่านับแต่รัสเซียบุกยูเครนสหรัฐได้ให้ข้อมูลทุกอย่างแก่ยูเครนตั้งแต่ข้อมูลด้านเรื่องของการส่งสัญญาณอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นมากๆเลยนะที่จะช่วยระบุตำแหน่งของกองทัพรัสเซียและขยายเขตสัญญาณการสื่อสารของกองทัพยูเครนไปในตัวได้ด้วยภาพถ่ายทางดาวเทียมข้อมูลการกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดที่จะนำไปใช้ในการโจมตีสิ่งอำนวยความสะดวกของรัสเซียซึ่งความคืบหน้าของยูเครนในการโจมตีอย่างแม่นยำสหรัฐอยู่เบื้องหลังมาโดยตลอดระยะเวลาสามปีนับตั้งแต่สงครามเกิดขึ้นซึ่งการขาดหายไปของสหรัฐก็ต้องยอมรับเลยแหละนะว่าน่าสงสารยูเครนอย่างมากๆนะครับผมเมื่อก่อนในช่วงที่มีการร้องขอให้ยูเครนถอนอาวุธนิวเคลียร์ณเวลานั้นเนี่ยเหมือนฝันทั้งโลกสิ่งอะไรที่ยูเครนอยากได้สหรัฐรัสเซียสามารถจัดหามาได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่รัสเซียจะต้องไม่รุกรานยูเครนโดยมีการค้ำประกันจากสหรัฐแต่ยูเครนต้องมีการถอนอาวุธนิวเคลียร์ออกทั้งหมดแต่เวลาปัจจุบันนี้เนี่ยก็อย่างว่าแหละนะครับผมเหมือนโดนทิ้งไปเลยนะรัสเซียก็สามารถรุกรานได้อเมริกันก็ไม่รับประกันความปลอดภัยของยูเครนอีกเป็นอะไรที่น่าปวดหัวสุดๆกับคำพูดของประเทศมหาอำนาจนะที่ผ่านมานี้เนี่ย